เมื่อวานนี้คนหนึ่งเฮก็คือคุณเอกชัย หงส์กังวานเนี่ยนะฮะตกลงแล้วเขาถูกขังเนี่ย
มันไม่น่าจะเรียกว่าเฮเลย
คือก็มันต้องเฮเหมือนกัน
คำถามคือถ้าสมมติว่าศาลฎีกายกฟ้องแล้วคุณเอกชัยเนี่ยจะไปเรียกค่าเสียหายจากใครติดคุกฟรีตั้ง145 วัน
ครึ่งทางแล้วอ่ะ
แต่คือเขาโดน
คือโดนศาลพิพากษาปีหนึ่งใช่ไหมติดมาละครึ่งทางอ่ะ
เขา อะไรแต่เหมือนกับให้ทำใจป่ะอ๋อสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพอถึงสุดท้ายแล้วก็คือศาลฎีกาก็ จำคุก1 ปี
อันนี้คือปล่อยตัวชั่วคราว
หรือจำคุกครึ่งปี
หลังจาก
จำคุก 1 ปีแล้วลดโทษครึ่งหนึ่ง
ฮะ
ฮะ ลดโทษอีกครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย
ที่เขานอนมา 154วัน
ก็ไม่ต้องกลับไปคุกอีกแล้ว
180 วัน
ฮะ
อาจจะ180 วันก็คือ อาจจะเข้าคุกอีก30 วัน เหรอ
หรืออาจจะพ้นแล้ว
หรืออาจจะเข้าคุกอีกไม่กี่วันแล้วก็อะไรมันเป็นเรื่องน่าดีใจตรงไหนอ่ะ
แต่ถ้าไม่ผิดล่ะ
นั่นน่ะสิ
ถ้าไม่ผิดนี่ได้เงินไหม
ไม่ได้
ไม่คืออย่างนี้ที่เมื่อกี้ที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้นี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลยเพราะว่าคืออย่างนี้ตกลงเนี่ยจำเลยที่เขาเป็นจำเลยเนี่ยข้อหาคือเผยแพร่ข้อความลามกอนาจารตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาตรา
กรณีนี้นี่ต้องได้เงินชดเชยไหม
14 วงเล็บ 4 กรณีโพสต์ข้อความเกี่ยวกับประสบการณ์เล่าเรื่องพฤติกรรมการมีเพศสัมพันธ์ในเรือนจำใน Facebook ส่วนตัวดันเอาเรื่องมาเล่า เอาเรื่องเข้าใจว่าเรื่องคนอื่นไม่ใช่เรื่องตัวเองนะ
เอางี้ไหมเดี๋ยวผมจะหา Facebook ให้สัก50 อันส่งไปให้ศาล ที่มันเล่าเรื่องแบบที่มันยิ่งกว่านี้อีกอ่ะ
ฮะแต่ว่าเขาตีวงเงินประกัน100,000
นะ
บาทนะเมื่อวานนี้ที่ได้รับการปล่อยตัวออกมาเนี่ยตกลงศาลฎีกาศาลฎีกาเขาบอกว่าพิเคราะห์แล้วว่าจำเลยให้การปฏิเสธต่อสู้คดีและโทษจำคุกตามพิพากษาศาลอุทธรณ์มีกำหนดเพียงแค่1 ปีจำเลยต้องคุมขังมาระยะหนึ่งแล้วและได้รับการอนุญาตให้ฎีกาจึงไม่มีเหตุผลที่เชื่อว่าจำเลยอาจจะหลบหนี อนุญาตให้ปล่อยตัวคราวนี้เขานอนมาเนี่ย154 วันคุณชูวัฒน์
ครับ
ฮะหนึ่งแล้วช่วงแรกเราไม่รู้ด้วยซ้ำไปคือผมไม่รู้แต่ว่าสื่อก็แบบ
รู้สิ
สื่อรายงานเหรอผมรู้สึกมัน
รายงานเรารายงานตลอด
รู้คุณเอกชัย
เหรอ
เพราะว่าเรื่องนี้ประหลาดเพราะว่าปกติแล้วยังอยู่ในชั้นอุทธรณ์นะ
เป็นหนึ่งในเหยื่อ
ใช่ไหมแล้วเจ้าตัวเนี่ยขอสู้ฎีกาแล้วคดีมันเป็นคดีอนาจารเผยแพร่ข้อความ
ไม่ใช่112คือเขา
มันใช่
ตัวเขาออกเขาบอกว่าไม่นึก
มันไม่มีเหตุไม่ให้ประกัน
เขาบอกว่าไม่นึกว่าจะประกันตัวได้ยากขนาดนี้ขนาดตนโดน 112
มันไม่ใช่คดีที่ควรจะเอามาผิดเอาผิดกันด้วยซ้ำ
มันไม่หลบหนี ใช่
ไม่หรือ
ในสังคมไทยปัจจุบันเนี่ยแบบเดี๋ยวจะหาเว็บให้เว็บแบบ
ใช่ แต่เขาบอกว่า กฎหมายเป็นกฎหมายไง
ไอ้เว็บเอาละไอ้เว็บที่มันเขียนเล่าเรื่องพวกนี้
ก็นั้น
มี เสียตังค์ด้วยนะคุณรู้ป่ะ
ใช่ใช่
ที่มันมีแบบอะไรเนี่ย
มีเกลื่อน
ไม่ได้ห้ามเลยเด็กเยาวชนมันมีคำถามว่าคุณอายุเกิน18เปล่าเด็กอายุ10 ขวบกดอายุเกิน18ก็เข้าไปดูได้ เต็มไปหมดเลยทั้งประเทศไทยอ่ะ
ครับครับ
เก็บตังค์อ่ะ
แต่ว่าเจ้าตัวเขาบอกเขาประหลาดใจว่าทำไมมันยากอันนี้
แล้ว ตำรวจอัยการศาลไม่เคยเห็นอ่ะ
ครับ ก็เป็นคดีที่เราอ่านตลอดเพราะว่ามันประหลาดมันพิกล
คุณเอกชัยเขาบอกว่าหลายคนอาจจะคิดว่าอยู่ว่าในคุกเนี่ยมีแต่แค่ทะลุแก๊ส12 คนจริงๆแล้วแต่ยังมีคดีวางเพลิงอีก4 คนคดีประทุษร้ายเจ้าพนักงานอีก8 คนทะลุฟ้า2ทะลุแก๊สเนี่ยมี12เสร็จแล้วก็มีอะไรแซมกับแม็กเนี่ยนะฮะทะลุฟ้าแล้วก็พวกนี้ก็กำลังจะมีการส่งฟ้องคดีที่สน.นางเลิ้งเพราะฉะนั้น เขาก็บอกว่ายังมีหลายคนที่ยังติดอยู่ในเรือนจำอยู่ นะไม่ใช่แค่ บางคนซึ่งคนคิดอาจจะคิดมันมีมากกว่าที่คิด ตัวเขาเองก็เพิ่งได้รับการปล่อยตัวออกมานะครับก็เมื่อวาน
ครับ
ครับแล้วคุณเอกชัยก็ฝากพรรคการเมืองฮะอยากให้ปรับปรุงเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมเช่นก่อนฟ้องหรือฝากขังควรมีระบบไต่สวนก่อนเปิดให้จำเลยขอดูหลักฐานได้ก่อนหน้านี้เคยขอดู110ตำรวจไม่ให้ดูอ้างว่า
นี้เอกชัยหงส์กังวาน
อ้างว่าอยู่ระหว่างสอบสวนจึงมองว่าไม่เป็นธรรมควรมีการปรับปรุงกฎหมายตรงนี้ฝากถึงพรรคการเมือง
คือ คดีอาญาของเราเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องทางการเมืองหรอกแต่เรื่องอาญาทั่วไปที่เอาผิดชาวบ้านเนี่ยตำรวจไม่มีความรับผิดชอบไงฮะมันไม่มีข้อกำหนดให้ตำรวจต้องรับผิดชอบ นะเหมือนกับเราดูแบบเอาทำไมฝรั่งแบบคล้ายๆเขาต้อง ไต่สวนให้ถี่ถ้วนก่อนว่าคิดว่าโอเคคนเนี้ยมันมีความเป็นไปได้จริงที่จะเป็นคนผิดแล้วเขาถึงจะ ดำเนินคดีของเรานี่คือ ขอให้ตั้งข้อหาให้ได้ตั้งข้อหาได้คือผลงานอ่ะ
อืม
มันกลายเป็นอย่างนั้นไปตำรวจไทยมันมาอยู่ในเกณฑ์แบบนี้แล้วนาย
อืม
ผู้บังคับบัญชาก็คือแบบ คุณต้องตั้งข้อหาใครสักคนให้ได้ไม่งั้นถือว่าคุณแบบไม่มีผลงาน